สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ BEER will go Channel วันนี้ผมจะมาแนะนำที่พักตัวเมืองภูเก็ต ซึ่งที่นี้ก็คือ Courtyard by Marriott Phuket Town ครับ เดี๋ยวตามผมมาดูบรรยากาศภายในโรงแรมกันครับ แล้วตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในโซนล็อบบี้ของโรงแรมแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าภายในโรงแรมดูสวยมากนะครับ นอกจากนี้การบริการก็โอเคมากๆ อีกทั้งนี้ผมชอบสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ ความหอมของตัวโรงแรมเมื่อเข้าไปแล้วกลิ่นหอมมากละมุนมากนะครับ หลังจากที่เราทำเรื่องเช็คอินกันแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นไปยังโซนห้องพักของเรา ซึ่งห้องพักของเราในวันนี้นะครับได้ชั้น 7 ห้อง 703 704 ซึ่งเป็น Deluxe Connecting Room นะครับ แล้วตอนนี้ผมพาเข้ามาดูบรรยากาศภายในห้อง 703 ก่อนนะครับ ซึ่งห้อง 703 ของเราจะเป็นเตียงแบบ twin นะครับ เดี๋ยวมาดูบรรยากาศข้างในกันครับ จะเป็นเตียงนอนของเรานะครับ อันนี้ก็จะเป็นมินิบาร์แล้วก็ตู้เย็นนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศภายในห้องน้ำกัน ซึ่งต้องบอกเลยว่าภายในห้องเขาจัดตกแต่งแบบเรียบง่ายนะ แต่ว่าดูสวยงามนะครับ และโซนต่อไปเดี๋ยวผมจะพาไปดูวิวบรรยากาศบริเวณหน้าต่างนะ จะเห็นหอวงเวียนนาฬิกานะครับ นี่ผมมาถ่ายบรรยากาศภายในห้อง 704 นะครับ ซึ่งห้อง 704 จะเป็นเตียง King Bed นะครับ แล้วก็การจัดตกแต่งภายในห้องก็คล้ายๆกับห้อง 703 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพบรรยากาศโดยรวมภายในห้อง ส่วนนี้ก็จะเป็นวิวหน้าต่างนะครับของห้อง 704 ซึ่งก็สามารถมองเห็นวงเวียนหอนาฬิกาได้เช่นกันนะครับ และนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในโซนห้องน้ำนะครับ หลังจากสำรวจภายในห้องเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปเดินดูบริเวณ Facility ต่างๆของทางที่พักนะครับ โซนนี้ที่ผมกำลังพามาดูก็คือโซนห้องฟิตเนสนะครับ และส่วนถัดไปที่ผมจะพาไปดูนะครับก็คือโซนสระว่ายน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศกันครับ ตรงบริเวณสระว่ายน้ำเขาก็มีโต๊ะให้เรานั่งเยอะพอสมควรเลยนะครับ เนื่องจากเขามีมินิบาร์อยู่ตรงนั้น เราสามารถสั่งเครื่องดื่มแล้วก็ไปนั่งดื่มกันได้เลยนะครับ และนี่ผมก็มาถ่ายเก็บบรรยากาศริมสระว่ายน้ำนะครับ แล้วก็บริเวณสระว่ายน้ำของทางที่พัก ซึ่งก็โอเคนะครับ หลังจากที่ผมเดินถ่ายเก็บบรรยากาศวิวสระว่ายน้ำก็ต้องบอกเลยนะครับว่าวิวของทาง Courtyard นะครับก็ถือว่าสวยระดับหนึ่งเลยนะครับ หลังจากที่ผมไปเที่ยวข้างนอกมาแล้วก็ไปทานอาหารค่ำมานะครับ ตอนนี้ผมก็กลับมายังที่พักแล้ว แล้วเดี๋ยวผมจะพาไปเดินเล่นนะครับ เพราะเนื่องจากว่าวันที่ผมไปพักอ่ะเขามีงานแฟร์ที่ Courtyard นะครับ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ ตอนนี้ผมก็เก็บบรรยากาศตอนเดินไปยังงานแฟร์นะครับ ซึ่งจะอยู่บริเวณด้านหลังที่จอดรถนะครับ ซึ่งงานเขาไม่ได้ใหญ่มากนะ แต่ก็ดูอบอุ่นแล้วก็ดูสนุกสนานครับ หลังจากที่เมื่อคืนเราเที่ยวงานแฟร์กันแล้วนะครับ แล้วก็นอนกันเต็มอิ่มแล้ว ตอนนี้ก็ตอนเช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเดินสำรวจบรรยากาศบริเวณรอบๆโรงแรมหน่อย ซึ่งผมจะเดินข้ามไปเที่ยวตรงหอนาฬิกานะครับ ซึ่งผมบอกเลยนะครับว่าตอนที่ผมมาพักที่ Courtyard นะครับ ผมไม่ได้รวมอาหารเช้านะ เนื่องจากผมกะว่าจะไปหาอะไรทานบริเวณแถวนั้นนะครับ แล้วตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเช้าของเราแล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าร้านที่ผมจะพามากินก็คือร้านหมี่สมจิตนะครับ ซึ่งถ้าเกิดใครไปเที่ยวภูเก็ตหรือแวะมาพัก Courtyard นะครับ ผมแนะนำเลยให้เดินมากินหมี่สมจิตนะครับ ซึ่งเราสามารถเดินมาได้อยู่ไม่ไกลเลยนะครับ แล้วตอนที่ผมไปทานอ่ะคืออร่อยมากๆเลยนะครับ ใครที่มาไม่ควรพลาดเลยนะครับ หลังจากที่เมื่อกี้ผมไปกินหมี่สมจิตแล้วนะครับ และร้านนี้ก็ต้องไม่พลาดเด็ดขาดเลยนะครับ นั่นก็คือหมี่ต้นโพซึ่งอยู่ติดๆกันเลย เมื่อกี้เราไปทานหมี่น้ำแล้วนะครับ ตอนนี้ผมจะมาสั่งหมี่ผัดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะอร่อยขนาดไหน ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ผมได้ทานดูแล้วอ่ะ คืออร่อยมากๆนะครับ ใครมาก็ไม่ควรพลาดนะครับ ลองแวะมากินได้ ซึ่งอยู่ติดกันเลยนะครับ ซึ่งผมต้องบอกเลยนะครับว่าหลังจากที่ผมไปพักที่ Courtyard by Marriott นะครับ ผมก็ประทับใจมากๆนะครับ เนื่องจากว่าทำเลที่ตั้งเขานะครับสะดวกมากๆกับการไปเที่ยวในตัวเมืองนะครับ ไม่ว่าจะเดินหาของกินนะครับ หรือขับรถไปเที่ยวในย่านตัวเมืองสะดวกมากๆนะครับ ใครที่ไปภูเก็ตก็ลองแวะมาพักดูนะครับ แล้วคุณก็จะประทับใจเหมือนที่ผมประทับใจครับ